สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ พบกับเพียรในแนวทางดาวโจนส์ปกตินะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ทับสามทับหกสี่นะคะ ปีหกสี่เนาะ ก็หลังจากหลังจากที่หยุดมา สามถึงสี่ วันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่หยุดมาสี่วัน สามถึงสี่ วันนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ได้ตามเลยนะคะ ก็ มาตามมาตามกันต่อนะคะนะคะ พอดีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะคะ เพียรก็ ให้เป็นสูตรรวมไปนะคะ พี่น้องจ๋าก็มาอยู่นะคะ สำหรับปกตินะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ พี่น้องมันก็ออกอยู่นะคะ ทั้ง ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่ง นะคะ พี่น้องจ๋ามาทั้งสองนะคะ ส่วนของเมื่อวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เมื่อวานนะคะ มาถ้าใครเจาะศูนย์วิ่งศูนย์ก็เข้าอยู่นะคะ ศูนย์เก้า เนาะ มาตามโตนะคะ หลังจากที่หยุดไปประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ พี่น้องจ๋า เพียรก็ให้ได้ให้สูตรรวมไปนะคะ พี่น้องจ๋าทั้งสองสูตรนะคะ ให้รวมไปนะคะ วันนี้ก็มาตามต่อนะคะ ของวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ พี่น้องจ๋า เพียรเขียนมั่วๆนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ไม่มั่วนะคะ ทีนี้ ขอเขียนปากกานะคะ เดี๋ยวยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะ พี่น้อง แนวทางนะคะ อุ้ย มือไปถูก แนวทาง หุ้นดาว โจนส์ ปกตินะคะ พี่น้องจ๋า เจาะให้บนล่างนะคะ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงก็ยังไงก็โฟกัสที่ตัวเลขนะคะ เพราะว่าแอดก็ ไม่ค่อยจะ เสียงไม่ค่อยจะดีนะคะ ช่วงนี้เนาะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้ก็มาลงสูตรของดาวโจนส์ปกติให้นะคะ เด่นสามนะคะ ก็ลงสูตรสูตรรวมให้เลยนะคะ กับเจ็ดนะคะ ส่วนเลขวิ่งของเราเนาะ วิ่ง แปดและก็หนึ่งนะคะ สำหรับเลขวิ่งเนาะ ก็ แอดก็ไม่ได้ลงไปหลายวันก็ต้องขอโทษขออภัยของเอ่อพี่น้องที่ตามแนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ ต้องขออภัยนะคะ แต่ก็เข้าอยู่นะคะ ให้สูตรรวมไปก็เข้าอยู่ก็โอเคอยู่นะคะสำหรับสูตรรวมของเราเนาะ ก็ให้ดูไปแล้วนะคะเมื่อกี้เนาะ ก็เข้าอยู่นะคะ ทั้งทั้งปกติแล้วก็ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ก็ให้สูตรรวมไปก็โอเคอยู่นะคะ สามเก้า สามแปดชอบนะคะ สามหก ชอบนะคะ พี่น้องวิ่งรูดได้เลยนะคะ เพียร เพียรหรือว่าแอดเพียรก็จะเจาะให้เข้าแต่ตัวที่ คัดมาให้นะคะ บางทีก็ตัวที่คัดมาก็อาจจะไม่เข้าก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ สามหนึ่งนะคะ สามศูนย์นะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะเบิ้ลก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าแต่ก็เบิ้ลยากอยู่นะคะ เป็นอะไรที่เจาะยากมาก ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ลาวลาว วี ไอ พี เจาะยากมากๆเลยนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามาแค่รอบเดียวนะคะ มาแค่รอบเดียวครั้งเดียวนะคะ บนล่างเนาะ เหมือนกันกับลาวพัฒนาเลยนะคะ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ เด่นเจ็ดนะคะ พี่น้องวิ่งรูดได้บางทีก็อาจจะกระโดดก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าไม่แน่นอนเนาะ เจ็ดแปดนะคะ ชอบนะคะ เจ็ดเจ็ดนะคะ ชอบ เจ็ดหกนะคะ ชอบนะคะ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดสี่นะคะ ก็จะเจาะหลายตัวหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าลงแค่สูตรเดียวนะคะ เจ็ดสามนะคะ เจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้อง ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ พี่น้องจ๋า แอดก็ไม่สามารถรู้ได้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะ ไม่ชัดไม่เป็นไร เดี๋ยวยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่ชัดก็ไปขยายเอานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกตินะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสาม ปี หกสี่ นะคะ เป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะ love love ทุกการติดตาม love ทุกคอมเมนต์ love ทุกไลค์ทุก love เลยนะคะ สวัสดีนะคะ